สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับ เรามาล้างรถครับผมล้างรถลูกค้านะครับ เนื่องจาก บริการหลังการขายครับผม ล้างฟรีครับล้างฟรี วันนี้ลูกน้องเสียอันว่างครับ ก็เอารถมาล้างให้ครับผมนะครับ จัดโดย บางภูบ่ บางภูบางภู โอ้น้ำแรงมากครับ ตอนนี้ก็ ล้างรถเสี่ยคริสครับนะครับ เสี่ยคริส เสี่ยคริสบินด่วนครับผม เป็นเมกานะครับ สีหวานแหวว เมกาชมพู นะครับ เครื่อง JO8E ตัวแรงครับตัวแรงนะครับผม เอาให้สะอาดเด้อ โอ้ ในนั้นมีแต่ดินเลย โอ้ย โอ้ โอ้ เกรงแล้วเนี่ยภูนี่ วันนี้ก็ติดสติกเกอร์ไป King of Truck นะครับ นี่ก็เป็นแนวระบบไฟนะครับผม เดี๋ยวจะเอาคันเหลืองมาอีกคันครับ ตอนนี้ก็ ล้างคันนี้ไปก่อนนะครับ มีบริการล้างให้พร้อมครับ ไอ้ผู้รับจ้างล้างไหม คันละกี่บาท
ไม่รู้
เอาไปล้างออกไป เอาให้สะอาด น้ำแรงมากครับ นั่นดินยังอยู่ในนั้นเลยนั่น ล้างดินในรูหน่อย
ไม่เอา
เออ ดินมันเยอะไง อัดเข้าไป เอาให้จนขาวเลย
เอาแล้ว
เติมน้ำไปหน่อย อันนี้ออกไปได้ประมาณ น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ คันนี้ นี่ก็ บริการหลังการขายก็มี นะครับตอนนี้ตอนไปเอาลูกค้าว่าจอดไว้เฉยๆนะครับสตาร์ทไม่ติด พอดีไปถึงก็บอกว่าแบตเสื่อมนะครับเห็นว่าแบตเสื่อมแล้วก็ฟิวหายไป3ตัวครับผม ก็เอามาทำสีฝาท้ายครับ เป็นสีฝาท้ายใหม่นะครับแล้วก็ทำตัว ตรงล็อกปากนกแก้วใหม่ครับเนื่องจากไปดันมานะครับ บิดเบี้ยวหมดเลยนี่ตัวนี้ ทำให้ใหม่ ทำใหม่นะครับแล้วก็ ทำ โอ้ไอภูมันเกล้ง แล้วก็จะทำสีฝาท้ายใหม่นะครับตัวนี้ น่าจะเกิดจากลูกค้านะครับ ดัน สีถลอกกันเองนะครับผมแต่จุดนี้ไม่รู้ว่า ลูกค้าจะ ออกค่าใช้จ่ายเองหรือว่าทางอู่เราจัดให้ก็ยังไม่ทราบครับผม ต้องดูรายละเอียดเสียอันอีกทีนะครับ โอเคแต่ตอนนี้น้ำแรงมากครับ คันนี้ออกไปเห็นได้ข่าวว่าวิ่งไม่ค่อยหยุดครับ นะครับ วิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ รายละเอียดก็ชมเอาครับนะครับ ตัวดันใหม่เพิ่มตัวดันไปอีก นะครับ เอาให้สะอาดไปเลย เนี่ยผู้ล้อหน้านี่ มีแต่ดินเลย ก็ หน้าเลยครับผม นะครับ ช่วงนี้กำลังฮิตแปลงหน้านะครับเป็นโดมิเนเตอร์ครับผม แปลงหน้า น่าจะล้างเสร็จก็เก็บสีท้าย เก็บรายละเอียดแล้วก็ ส่งลูกค้าครับนะครับ อันนี้ก็รถลูกค้าครับ น่าจะ มาคุยว่าเลิกออกวันไหนอะไรยังไงนะครับนี่ JO7E ครับ บางฝุ่นเรียบๆนะครับ คันนี้ เห็นว่าไม่ชอบกว้างครับผม ก็เลยจัดให้ครับ สีเอฟเฟกต์นะครับ คันนี้ เป็นท้าแม็กมีเนียมนะครับ ลายสวยกันเลยนะครับผม คันนี้ เฮ้ยล้างข้างหน้าด้วย เดี๋ยวเราจะมาล้างคันเหลืองด้วยครับคันนี้ 8C เกาะโบครับผม ล้างกันสองคันครับวันนี้ 8C เทอร์โบ แต่งระบบไฟนะครับ ช่วงนี้เห็นแต่สายเหลืองเลยนะครับผมนี่ ถังน้ำมันยังเหลืองครับ กระทะเราก็เหลือง ตัวนี้เหลืองเต็มไปหมดนะครับ เอ็งฉีดน้ำไปคืนวะ มันเบิ้ลใส่ก็ฉีดน้ำไปข้างหน้าคืนแค่นั้นเอง เอ็งมีอาวุธตัวเอ็งกลัวอะไร
หายใจไม่ออก
แกล้งกันไปแกล้งกันมา โอ้ โดนน้ำไปดูสะอาดตามากครับ อ๋อดีมากครับผม โอ้ล้างไปนี่เงา เงางามมากเลย เจอน้ำไปนี่ น้ำแรงอย่างนี้นี่สุดยอดเลยนะครับ
ไม่จะลงจากรถกับเปียกโก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมฝากติดตามทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับ สวัสดีครับ